สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวาทินีใจสม ตำแหน่งประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอหางดง ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันค่ะ ดิฉันประสงค์ดำเนินงานตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชนหรือมชช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทผู้นำชุมชน เนื่องจากตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองมาอย่างต่อเนื่อง ตามบทบาทหน้าที่ของประธานองค์กรสตรี ข้าพเจ้าจึงได้ประเมินตนเองและจัดทำแผนพัฒนาเพื่อกำหนดเป้าหมายให้ตนเองมีมาตรฐาน การพัฒนาที่ดีของผู้นำชุมชน สามารถปฏิบัติงานในฐานะผู้นำองค์กรสตรีให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
การดำเนินงานระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชนหรือมชช ประเภทผู้นำชุมชน มีข้อบ่งชี้ทั้งหมด สาม ด้าน เก้า องค์ประกอบ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารตนเอง มี สาม องค์ประกอบ คือองค์ประกอบด้านบุคลิกภาพ ด้านการพัฒนาความรู้ความสามารถ และด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านที่สอง ด้านการบริหารงาน มีทั้งหมด สาม องค์ประกอบ ได้แก่ ด้านแผนงานโครงการและกิจกรรม ด้านการปฏิบัติงานตามแผนและประสบความสำเร็จ ด้านการบริหารทีมงานที่มีประสิทธิภาพ ด้านที่สาม ด้านการบริหารสังคม มีทั้งหมด สาม องค์ประกอบ คือ ด้านมนุษยสัมพันธ์ ด้านประสานงานที่ดี และด้านความเป็นประชาธิปไตย